สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมและผู้รับฟังทุกๆท่านนะคะ สวัสดี FC ของแม่เกดทุกๆคนนำเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้นะคะแม่เกดก็มีตัวเลขโค้งสุดท้ายนะคะ เป็นตัวเลขของปู่38นะคะท่านผู้ชม มาฝากนะคะเนาะเพราะว่าปู่ว่า งวดนี้นะคะ เข้าอีกแน่นอนนะคะท่านผู้ชมนะคะสำหรับไผนะคะที่เขามารับชมรับฟังคลิปของแม่เกดนะคะแม่เกดก็ขอให้ FC ทุกๆคนนะคะ ลำๆรวยๆ เด้อค่ะเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราเข้ามาเบิงตัวเลขของปู่38กันเลยเนาะค่ะว่าปู่ให้ตัวใดเนาะค่ะ เข้าไปรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลยเนาะค่ะเนาะ
935 938
อ๋อ935 938นะคะ
นี่มาอยู่ นี่เดี๋ยวลงมา ไม่ใช่แค่เราเนี่ยเล็กมวยมัน
ค่ะ
อันนี้ก็ได้ตลอดขึ้น สองสามจุดก็ลง ตัวนี้กันมาจนมาคู่งวดนี่ปูจับหามไป61นี่คู่เทียอะไรตัวนี้นี่ก็ได้ตัวนี้กัน ตัวนี้ค่อยเอาหาคูณ ข้างเลขท้ายข้างที่สี่สุดท้าย51เป็น5 5 6 7หนดนี่อย่างตลอด
ค่ะ
อย่างนั่นดี5ก้อน5 5 25กัน5 6 7เนี่ย พวกจับหา5 7วันออกล่างให้ออกบท
งวดนี้ก็บ่หนีหาแม่นบ่ค่ะปู่
บ่ บันมีลงไทยหนึ่ง5 1 เป็น5
อ๋อ
5 6 7
ตัวดังเลยเนาะ
กับอันตั้งไว้นี่157 157ตลอดเลยบ่ได้มีสูตรยากเลยนี่
โอ
ถ้าไม่ติดเนี่ยมันมีรุ่นแล้วที่ครับ
้
นั่นแหละ157 157ตลอด
เป็นเรียกขยันเนาะปูเนาะ
นั่นนะ <laughs> ส่วนนี้อันนึงได้อันนี้
เรียกเดินเรียกขยันปูเนาะ
ที่ว่าอันตัวนี้ค่อยเอาหาคนไทยครั้งที่สี่ ก็ลง0ถึง0 1 2เห็นบางอย่าง
อ๋อ
ก็ลงมาติดคือเก่าเลยนั่นบางอย่าง
เด็กติดปูเนาะค่ะเนาะ
แล้วปู่บ่ได้จับคู่ไว้บ่ค่ะ
ตัวนี้ 10
ปู่บ่ได้จับคู่ไว้
จับก็มีเท่านั้นเดี๋ยวปู่ก็บอกเท่านั้นแหละมีเท่านั้นกันมันเขียนก็ได้
โอ้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
นี่ก็ตัวนี้ก็10บน บวก8คงที่นี่เท่านี้เท่านี้ คือตัด นี่เท่านั้นเดี๋ยว ที่จะเอาบักลักแสนก็ได้นี่
แม่นบ่ค่ะ
หน่วยพันหมื่นแสน นับต่อกันไปรวด
มาของปูอยุ่งวันนี้ เรียกสวยๆเลยเนาะ
ผู้คนถือหลายอยู่หันผู้ให้หาผู้เพิ่นมาขายลอตเตอรี่พวกก็ถือซ้ำ
แม่นบ่ค่ะ
บอกผู้บอก
เป็นเอาซ้ำที่
เพิ่นมานี่ตัวมาหันมาอยู่
ค่ะ
คนก็ถือที่หันขายลอตเตอรี่
ค่ะ อืม
ผู้มาหา7สนดอกคันมาหา8เก่าเลยๆสนดอก ว่ากันเสีย
เพิ่นก็เลยเอาไว้
258เพิ่นออกใส่หอด3ตัวสับ
ป้าเกียรติวันที่หนึ่งแต่สันติติ
นั่นเดียว อันเดียวมากัน
อืม
มีสดเท่านั้น
สรุปแล้วก็เด่นๆของปูนี่มือนี่โค้งสุดท้ายนี่ก็
มันลง
935บอกปู
เลขหลักหน่วยมันเนี่ยหากับแปด
อ๋อ งวดนี้บอกค่ะ
หาหกสูตรก็ลงหากับแปดเบิด
ค่ะ คือ935กับ938เนาะปูเนาะแล้วก็เลขล่างก็15ตัวเดียว
ล่างเลือกล่างหา กับหกหลักหน่วยล่าง
หาก็มาหา
มาหา มาห้า
ค่ะ
โต
ค่ะ
เอาหานี่มาถึงบนทั้งล่างอีกแล้วจังเลย
ค่ะ
หกกับห้านี่มานำกันได้บ่ค่ะปู่
ล่างมาสองตัว15 <laughs> ยังมาสองตัวเลย
ค่ะ
23ว่า79 90
ค่ะฟังปูบอกเนาะค่ะเนาะ
83 38มันจะมา15
อืม
ล่างมา 15ด้วย
ตรงกับปูอยู่ผมมัก 514นี่ผมมักงวดนี้ผมสิ
นั่นแหละใส่รถ นี่เด้ปูเขียนไว้157 157บัดปีเห็นบ่หัน บ่ได้มีสูตรยากขึ้น
ค่ะ
157 157จับใส่เลย มึงอย่าง157เนี่ย นั่นแหละตัวนี้กันนี่ตัวนี้คือกัน ตัวนี้ตัวมาตัวนึงคือกันที่ตัวนี้กัน มาตัวนี้กัน
678เด้
มาตัวนี้ ปลาดอกนี่ ตัวนี้มันถือดีขึ้นมาตัวนี้อยู่บน
อ๋อมันมาดีมันเดินดีที่ค่ะ
3 4 5 6
ค่ะ
เอาอยู่นี่เอาหามันมาเข้ากับซุ่มตัวนั้นหานี่
อ๋อ
เป็นหาอยู่นี่3 4 5เอาหา มาเข้ากับซุ่มมันตัวลายตัวใหญ่นี่
ค่ะ
นี่ซุ่มนี่แหละมีส่วนนี่แหละ นี่ปูเอาหามาหัน ห้ามาใส่เจ็ด ตัวนั้นก็มีเจ็ดเนี่ยแปดที่กันบัดโว้ย โอ้ถือ มีส่วนนี่แหละ
เรียกมาตลอดตัวเรียกปูนี่จับคู่ ติดที่สุดตัวนี้
โอ้ถือตลอดไว้ มักแนวใดตัวใดมีเบิ่นตัว นี่แหละนี่ตัวนี่มา แต่บ่มีนี่บ่ถึก
งวดนี้เนาะครับเนาะ
นี่กูบอกเลยนี่
คันบ่ติดเลขนี่เนาะครับ
นี่ก็บ่ติดอยู่นี่บ่ถึกนี่ ในสองตัวสามตัวก็ตามอยู่นี่บนนี่ นี่ จะเบิ่งเด้อบ่เสียจะเบิ่งปูเสียมาบ่งไว้นี่แท้
ปูมักหนึ่งก็สิใส่451จังซี่บ่
งานได้อยู่
เพิ่นวันหนึ่งเพิ่นมาหลังเนาะ
นั่นแหละ
ถ้าก็ไปประกบกับของเฮาเอา
งานดานดิประกบให้รถจะเขียนไว้เขียนไว้ด้วยเรื่องนี้เนี่ย มา
ค่ะ
แคปหน้าจอไว้เนาะครับเนาะ
มีไว้แล้วอยู่นี่
แต่ว่าปูมากนี่938กับ 935แล้วก็ข้างล่าง15
สามหา มีเท่านั้น มากลับกับกลับบอกมากลับกันอยู่นี่
ค่ะ
ปูมักตรงเลย
ค่ะแต่ว่าขนมมีเน่ นี่กะบ่ถึกอีกคือเก่านะคะมันเดือนดีเนาะปูเนาะ
นั่นเลยนั่นเลย นี่แต่ละเด็ก
ค่ะ
มัก
นี่แหละค่ะ ตัวเลขนะคะ โค้งสุดท้ายนะคะของปู38นะคะ งวดวันที่16ธันวาคม2564นะคะ ปูกระไห่มานะคะ935 938นะคะ เลขล่างนะคะกับ15นะคะท่านผู้ชมนี่แหละค่ะ ตัวเลขของปูเนาะค่ะเนาะ แคปหน้าจอไว้เถอะเบิ่งเลยเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ทุกตัวเลขนะคะที่แม่เกดได้เอามาแบ่งปัน FC นะคะก็เป็นเพียงแนวทางแค่นั้นเนาะค่ะก็ให้ FC ไปพิจารณาเนาะค่ะเนาะ ก็มีเขาบางหลุดบางเนาะค่ะ นะคะผู้ใดมักก็ตามนะคะ ผู้ใดบ่มักก็ผ่านนะคะท่านผู้ชมเนี่ยค่ะ ตัวเลขนะคะของปู่38นะคะ สุดท้ายนี่นะคะแม่เกดก็ขอให้ FC ของแม่เกดทุกๆคนนะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ อย่าเจ็บอย่าจนนะคะท่านผู้ชมนะคะ สำหรับไผนะคะ ที่เขามารับชมรับฟังช่องแม่เกดแม่เกดก็ขอให้ ถูกหวยรวยๆไปด้วยกันนะคะ ค่ะ แม่เกดก็ขอขอบคุณหลายๆนะคะ ที่เป็นกำลังแรงใจแม่เกดได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะคะท่านผู้ชมนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะแม่เกดก็ขอตัวลาก่อนค่ะพ้อกันใหม่ในคลิปต่อๆไปเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ